จงใช้ชีวิตเหมือนเต่า ถึงจะเดินช้า แต่ไม่เคยเดินถอยหลัง ในโลกที่ทุกอย่างเร่งรีบ เรามักถูกกดดันให้ต้องไปให้เร็ว ต้องสำเร็จไว ต้องทันคนอื่น แต่ความจริงคือ ชีวิตไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครเลย เต่าอาจเดินช้า แต่มันเดินมั่นคง ไม่หวั่นไหว ไม่เร่งรีบ ไม่เสียจังหวะเพียงเพราะเสียงรอบข้าง ที่สำคัญคือ เต่าไม่เคยเดินถอยหลัง
Yes!
เหมือนกับชีวิตที่มีเป้าหมาย แม้จะใช้เวลานานกว่าจะถึง แต่มันก็กำลังก้าวไปข้างหน้าในแบบของตัวเอง อย่าอายที่ยังไปไม่ถึง อย่าท้อที่เดินช้ากว่าคนอื่น เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ไม่หยุดเดิน คือคนที่ถึงเส้นชัยแน่นอน ชีวิตไม่จำเป็นต้องเร็วที่สุด แค่มั่นใจในทางที่เดินและไม่หยุดก้าว แค่นั้นก็ชนะแล้ว วันนี้